สวัสดีครับ พบกับผม Xchess Gamer ในเกม Horizon Walker คลิปนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับระบบ status ของตัวละครในเกม Horizon Walker
절 불러 놓 고 계 속 그렇게 가만히 계 실 겁니 까?
ตามความเข้าใจของผมหลังจากที่เล่นมาได้เกือบ สอง เดือน ซึ่งข้อมูลนี้อาจจะไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็พอจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆสามารถปั้นตัวละครได้อย่างที่ต้องการครับ เรามาดูในส่วนของพารามิเตอร์การเติบโตของตัวละครกันก่อนครับ ซึ่งจะแบ่งออกได้เป็น ห้า พารามิเตอร์หลัก ได้แก่ Strength Intelligence Agility Vitality แล้วก็เทคนิคครับ ในส่วนของ Strength Strength นั้นจะส่งผลต่อตัวละครประเภทสกิลที่มีการคิด damage จาก Melee Attack เช่นตัวละครที่โจมตีระยะใกล้ส่วนใหญ่ในเกมทั้งหมดครับ เทคนิค เทคนิคนั้นจะส่งผลต่อตัวละครประเภทสกิลที่คิด damage จาก Range Attack จะเป็นพวกตัวละครตีระยะไกลที่ใช้อาวุธเป็นปืนภายในเกม Intelligence Intelligence นั้นจะส่งผลต่อตัวละครประเภทสกิลที่คิด damage จาก Magic Attack เป็นหลัก จะเป็นพวกตัวตีระยะไกลที่ใช้อาวุธเป็นคาถาหรือลูกแก้ว Vitality Vitality นั้นจะส่งผลให้แค่ค่าเลือดที่มากขึ้นเท่านั้น ยิ่งค่าตัวนี้สูงเลือดของตัวละครก็จะยิ่งเยอะขึ้นครับ และค่าสุดท้าย Agility ค่านี้จะส่งผลต่อค่า Evasion และค่า เอ พี Recovery ของตัวละคร ซึ่งค่า เอ พี Recovery คืออะไรนั้น เราจะไปดูในส่วนของข้อ Key Stat นะครับ ในหัวข้อ Key Stat นั้นจะสรุปเป็นรายละเอียด Stat ของตัวละคร จะแบ่งเป็น สาม Stat โจมตีหลัก Melee Attack Magic Attack และ Range Attack ในส่วนของค่า Accuracy หรือค่าความแม่นยำ จะสามารถเพิ่มขึ้นได้ตามเลเวลของตัวละคร ยิ่งตัวละครเวลเยอะค่าความแม่นยำก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ซึ่งค่านี้สามารถเพิ่มได้จากอาวุธ Stigma หรือ trait ต่างๆ ค่า Critical Hit Rate หรือโอกาสติด Critical จะเริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวละคร สามารถเพิ่มได้จากอาวุธ Stigma หรือ trait ต่างๆ ในส่วนของ Max เอช พี จะเป็นค่าเลือดสูงสุดของตัวละคร Starting เอ พี คือค่า Action Point ที่จะได้เพิ่มขึ้นในตอนเริ่มต้นการต่อสู้ในรอบที่หนึ่งเท่านั้น ซึ่งจะส่งผลในการออก Action ตอนเริ่มต่อสู้ เอ พี Recovery คือค่า Action Point ที่เราจะได้เพิ่มขึ้นต่อรอบ ถ้าหากเพื่อนๆยังไม่เข้าใจ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอธิบายรวมกับ Starting เอ พี และระบบ เอ พี ในการต่อสู้ ค่า Speed Speed ในเกมอื่น ส่วนใหญ่ค่านี้จะส่งผลต่อการออก Action ของแต่ละตัวละคร แต่ในเกม Horizon Walker นั้น ค่า Speed จะเป็นค่าที่ตัวละครใช้ในการขยับของตัวละคร ซึ่งจะส่งผลกับการใช้ เอ พี ในการต่อสู้ ซึ่งค่า Speed สำคัญอย่างไร เดี๋ยวผมจะไปอธิบายรวมกันกับคลิประบบ เอ พี ในการต่อสู้ ค่า Evade หรือค่า Evasion จะเป็นค่าที่มีไว้หลบหลีก damage ถ้าหากค่าความแม่นยำศัตรูมีน้อยก็จะสามารถหลบ damage ได้ และค่าสุดท้าย Crit Damage หรือ Critical Damage ที่จะทำให้ damage ของตัวละครเราแรงขึ้นเมื่อติด Critical ในส่วนของ Attribute Stat ผมจะอธิบายแยกทีในคลิปของประเภท damage ต่างๆ ที่มีในเกมนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำระบบ status ของตัวละคร หากมีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ